วันนี้เอิ้งมีเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่จะเช็คได้ว่าผิวของคุณน่ะดีพอที่จะเสริมโหงวเฮ้งหรือยัง สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมมาพบกับเอิร์กนะคะ แล้วก็ Unseen Celeb ค่ะ วันนี้สิ่งที่เอิร์กอยากจะมาบอกคุณผู้ชมเนี่ยต้องบอกว่าไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อนเลย นั่นก็คือ ลีลาจะมากไปนะ โอเคห้าของรักของหวงค่ะ ที่ต้องเรียกได้ว่าแต่ละชิ้นน่ะมันมีความหมายกับเอิร์กเลยล่ะ ชิ้นที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือกระเป๋า ใบนี้นั่นเอง จริงๆชอบทุกใบ หวงทุกใบ งกทุกใบ แต่ใบนี้ชอบที่สุด เพราะว่ามันเป็นหนังจระเข้แล้วก็ชอบสีด้วย เอิร์กชอบหลายสี แต่หนึ่งในสีโปรดของเอิร์กก็คือสีเขียว ยี่ห้อ Hermes นะคะ ก็ไม่เท่าไหร่ก็ประมาณครึ่งล้านเท่านั้นใบนี้นะคะ ชอบแต่มันใช้ยากรักษายากมากก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ ก็เลยเป็นใบที่เรียกว่าแพงแต่ไม่เคยคุ้มเลย <laughs> อันที่สองนะคะ เออ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ติดตัวอยู่ตลอดเวลา นั่นก็คือ ต่างหูค่ะ คู่นี้เป็นคู่รักคู่โปรดเลย เพราะว่าเป็นคู่ที่คุณแม่ให้ค่ะ เป็นคู่ที่เราอยากได้ จำไม่ได้ว่าเป็นโอกาสเนื่องในวันเกิดหรือของขวัญอะไรสักโอกาสหนึ่ง แล้วก็หลายสิบปีแล้วนะคะ คู่นี้ก็เก็บแล้วก็เก็บอย่างดีมาโดยตลอด แล้วก็ไม่ต้องไปที่บ้านดิฉันไม่เคยเก็บของไว้ที่บ้านนะคะ เพชรทุกอย่างอยู่ธนาคารหมดนะ <laughs> แต่วันนี้เอามาให้ดู อ่า โอเค สวยไหม สวยเนาะ ชิ้นที่สามไม่มีอันนี้ก็ออกจากบ้านไม่ได้เหมือนกัน นั่นก็คือลิปสติก เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าโปรดมาก เป็นสีโปรดเลย เพราะมันกุดจนไม่เหลือละ <laughs> ใช้ทุกวัน ลิปสติกนะคะ คือต่อให้ไม่แต่งหน้ายังไงก็ตาม ก็จะขอทาลิปสติกนิดนึง อันที่สี่ เอิร์กว่าอันนี้ก็เป็นของโปรดของหลายคนขาดไม่ได้เหมือนกันนะคะ นั่นก็คือโทรศัพท์มือถือค่ะ ลืมกระเป๋าตังค์ไปต่อได้นะคะ แต่ลืมโทรศัพท์ต้องกลับบ้านนะไปเอา เพราะว่าทั้งงานส่วนตัวธุรกรรมการเงินการลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างข้อมูลความรู้อยู่ในนี้หมดเลยนะคะ และอันสุดท้ายต้องบอกว่าเป็นของรักที่ห่วงมากอีกชิ้นหนึ่งใช้ตลอดอยู่ด้วยตลอดตั้งแต่เช้าจรดค่ำตื่นมาก็เจอก่อนนอนก็ต้องเจอต้องใช้ตลอดเวลานั่นก็คือ minus twenty ครีมรกแกะลดเลือนริ้วรอยของเอิร์กค่ะ ต้องบอกได้เลยนะ ถ้าเผื่อไม่มีสิ่งนี้จะไม่สามารถมีหนังหน้าแบบนี้ได้เลย เอิร์กใช้เองแล้วก็เห็นผลจริงๆกับตัวเองนะคะ เวลาทาครีมนะคะ เอิร์กจะแนะนำให้ว่าเราแตะไปเลย ห้า จุด หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า อย่างนี้ แต่ถ้าตรงไหนนะที่มันมีพวกร่องรอยเยอะๆนะ แนะนำเลยว่าให้โปะเข้าไปหนักๆเลยค่ะ ตรงที่มันแบบมีตีนกาเยอะๆอะ เนี่ยค่ะหลังจากที่ทาปุ๊บเอิ๊กรู้สึกเลยนะว่าผิวนี่แบบนุ่มขึ้นมาทันทีเลยล่ะและถ้าเอามือจับๆดูนะแหมอยากให้จับจังเลยเด้งดึงเด้งดึง และที่สำคัญที่ชอบนะเนื้อครีมเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมซึมไปแล้วซึมเร็วมากซูมมาเลยค่ะซูมมาดูผิวเอิ๊กแบบใกล้ๆได้เลยนะกระปุกเดียวเอาอยู่ช่วยในเรื่องของริ้วรอยร่องลึกตีนกาจุดด่างดำฝ้ากระบนใบหน้าและที่สำคัญนะเวลาที่คุณมีผิวดีเนี่ยมันเสริมโหงวเฮ้งด้วยนะคะวันนี้เอิ๊กมีเกร็ดเล็กๆน้อยๆเรื่องผิวมาฝากกันด้วยนะคะที่จะเช็คได้ว่าผิวของคุณน่ะดีพอที่จะเสริมโหงวเฮ้งหรือยัง
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์ซินแสกลอรี่นะคะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านโหงวเฮ้งแล้วก็ที่ปรึกษาทางด้านฮวงจุ้ยค่ะ โหงวเฮ้งบนใบหน้าทุกริ้วรอยบนใบหน้านะคะ สามารถบอกชะตาชีวิตได้ด้วย และยังสามารถบอกเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บได้ด้วยค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าริ้วรอยบนใบหน้านะคะ บอกอะไรเราได้บ้างนะคะ มาเริ่มกันที่หน้าผากนะคะ เราไม่ควรจะมีริ้วรอยที่ชัดเจน ริ้วรอยนะคะ ไม่ควรมีเกินสามเส้นนะคะ คนที่มีริ้วรอยประมาณสามเส้นขึ้นไปบนใบหน้าเนี่ย จะเป็นคนที่เคร่งเครียดเกินไป จะทำให้เกิดปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องเกี่ยวกับความเครียดนะคะ และยังบอกได้ถึงโรคภัยไข้เจ็บคือโรคเบาหวาน หว่างคิ้วขวานะคะ ถ้ามีริ้วรอยตรงนี้จะส่งผลกับชีวิตดังนี้ค่ะ จะบอกถึงปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับตับนะคะ และคุณอาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับผู้ร่วมงานนะคะ ที่เป็นเพศหญิง และหว่างคิ้วซ้ายนะคะ หากมีริ้วรอยตรงบริเวณนี้จะส่งผลกับชีวิตดังนี้ค่ะปัญหาเรื่องของสุขภาพนะคะ เรื่องของม้ามนะคะ นอกจากนี้อาจจะทำให้คุณมีแนวโน้มมีปัญหาได้กับเพศชายนะคะ และหากคุณมีเส้นพาดผ่านบริเวณจมูกนะคะ ตรงบริเวณนี้ นั่นอาจจะหมายถึงคุณมีปัญหาที่ติดขัดเกี่ยวกับคู่สมรสของคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นปัญหาในการทะเลาะเบาะแว้ง และนอกจากนี้เรื่องของสุขภาพคุณอาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับโรคภูมิแพ้เป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะ ใครนะคะที่มีเส้นบริเวณหางตาหรือที่เราเรียกว่าเส้นตีนกานะคะ เยอะๆมากกว่าสองเส้นขึ้นไปเนี่ย จะบอกได้ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์แล้วก็เจ้าชู้นะคะ ดังนั้นก็ต้องระวังไว้ให้ดีนะคะ ว่าจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวข้องกับรักซ้อนรักซ่อนเร้นนะคะ เป็นต้น และให้ระวังนะคะ ปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับช่องท้องนะคะ ค่ะ มาถึงบริเวณริ้วรอยบริเวณรอบดวงตานะคะ หากใครมีริ้วรอยบริเวณนี้มากๆเนี่ยต้องระวังปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของไตพร่อง จะมีปัญหาอยู่บ่อยๆ ให้เป็นที่ต้องกังวลค่ะ เรื่องของบุตรบริวารลูกหลานค่ะ ค่ะ และหากใครนะคะที่มีริ้วรอยบริเวณปลายจมูกเยอะๆต้องระวังให้ดีนะคะ จะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการเก็บเงินไม่อยู่นะคะ เงินทองรั่วไหลไหลออกตลอดเวลา ต้องระวังให้ดี นอกจากนี้ปัญหาของสุขภาพนะคะ ของริ้วรอยบริเวณนี้จะเป็นปัญหาที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคหัวใจได้ง่ายค่ะ ต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ รู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าริ้วรอยแต่ละริ้วรอยเนี่ยส่งผลอย่างไรกับโหงวเฮ้งกันไปแล้ว ดังนั้นคุณควรดูแลตัวเองนะคะ ให้มีผิวพรรณที่ดีไม่มีริ้วรอย และควรมองหาผลิตภัณฑ์ดูแลบำรุงผิวหน้า เพื่อลดเลือนริ้วรอยให้กับตัวคุณเองค่ะ เพื่อส่งผลให้ได้รับโหงวเฮ้งที่ดีบนใบหน้าค่ะ
และอย่าลืมเสริมโหงวเฮ้งความสวยใสไร้ริ้วรอยให้กับผิวด้วย minus ยี่สิบ ค่ะ แค่ผิวดีก็เท่ากับเฮงแล้วล่ะค่ะ และที่ขาดไม่ได้สำหรับแฟน ๆ ที่ติดตาม Unseen Celeb อยู่แน่นอนค่ะ จะไม่มีโปรเด็ด ๆ ให้ได้ยังไง หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็กด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ไปนะคะ at sign minus twenty ได้ทั้งส่วนลดแล้วยังมีของแถมพิเศษมอบให้กันไปเลยค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้มีโปรพิเศษพิเศษมากสำหรับใครที่ดูอยู่ทาง YouTube Channel ตอนนี้อย่าลืมนะคะ กด subscribe ติดตามเอาไว้เลย คุณจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆ ของรักของหวงของบรรดาเซเลบที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแบบนี้ค่ะ